Has come.
เฮ้ยวันนี้
Guess at Grandma so I can play all night.
PS5 ผมจะมาส่งแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะเล่นทั้งคืนกันแล้ว <laughs> เปิดประตูบ้านก่อน โอเค ในกล่องนี้ สินะมี PS5 อยู่
I need something sharp to open it.
ต้องการอะไรคมๆเพื่อใช้ในการเปิดมันแฮะ มีดละกันชับ นี่แน่อะ มีดมันลื่นว่ะ เอาใหม่
Okay, I need to connect PS5 to the electricity.
สุดยอดไปเลย ดาดาดั
We have troubles with sockets while moving in,
ง PS5 หรือ PS Speed
so I need to find some extensions.
5 อุปกรณ์เราเตอร์ที่ดีสุดในตอนนี้อะไรวะเนี่ย โอเค เราจะหาที่วางให้มันกันนะผม ฝากไว้ก่อนลูก โอเค ไหนดูซิห้องนี้มีอะไรบ้าง ว้าวปลั๊กพ่วงนี่นะ โอเค เราใช้ปลั๊กพ่วงแน่ๆในการทำให้เจ้า PS Speed เราเนี่ยใช้งานได้อันนี้ทีวี โอ้ god อะไรวะเนี่ย ผมเห็นสายหัวนี่มันไม่ยอมไปด้วย โอเค สายมาละ โอเค ทีวีอยู่นี่ ไป เจ้า PS Speed เราไปหาที่อยู่ให้แกกัน ว้าว อึ๊บ อันนี้รีโมทไว้นู่น อันนี้อะไรไม่รู้ ไว้นี่ โทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย ใช่โทรศัพท์ฉันเอง อ่ะ ลืม หรือวางไว้แล้วลืม โทษ โอเค ขั้นแรกเลยนั้น ผมอยากได้วางแบบแนวนอน อึ๊บ เอาโต๊ะ ยอมสละโต๊ะหนึ่งตัวฮะ เพื่อให้ได้พื้นที่ โอเค แล้วก็ หมุนนิดนึง อึ๊บ ด้านหน้าอยู่ไหนเนี่ย อ่าฮะด้านหน้า โอเค วางเรียบร้อย เสียบปลั๊กนิดนึง ปลั๊กพ่วงมาอยู่ตรงนี้ เอาไว้สักแถวๆนี้แล้วกัน โอเค ไว้ไม่ให้เกะกะบ้านนะผมไว้ข้างล่าง แล้วก็ น่าจะข้างๆนี้น่าจะมีปลั๊กไฟอยู่ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ชิบหายละ โคมไฟผมมันเกะกะ ผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะโต๊ะกินข้าว ฝากกันเลยนะครับ อันนี้ด้วย อันนี้เก้าอี้ ไม่ใช่ดิใช้คำว่าโต๊ะแล้วกัน โต๊ะวางของ อึ๊บ What the ทำไมเด้อโอเค ดึงออกมา ดึง ดึง ดึงอีกนิดนึง ถ้าผมจำไม่ผิดบ้านเราจะมีปลั๊กไฟตรงนี้ ใช่จริงด้วย ไปครับ ดึงอีกนิดนึง ถอยมา ถอยมาดิ ถอยมา มันหนักอะเนาะ ดึงช้านิดนึง โอเค ได้แล้ว เพื่อการเราเล่นแล้วเราจะไม่ยอมพลาดแน่นอน โอเค เอาเก้าอี้ คว่ำเอาคว่ำ เก้าอี้เอ้ยความทำไมลูก คลิกไม่ได้ด้วยเก้าอี้ผม ช่างมันเถอะ นี่แล้วกันนะผม โอเค แล้วก็เสียบปลั๊ก
Now it's time for HDMI connection.
โอเคเย็บเอ้ย คุณพระ เครื่องเพสสปีดผมกระเด็นไปแล้ว อึ๊บอึ๊บโอเคหันหน้าให้ถูกฝั่ง จะได้เสียบแผ่นเก็บได้ไว้ ไม่ พังไหมเนี่ย เฮ้ยทำไม เฮ้ยเองหาเรื่องเหรอวะ เอ้ยไอ้นี่มันหาเรื่องว่ะเฮ้ย เอาแล้วมีเรื่องกับเก้าอี้ มันไม่ยอมผมอะทุกคนได้ไม่ยอมใช่ไหม เปลี่ยนที่วางก็ได้อะ ไม่นึกว่าไม่ยอมกันดีๆ โอเค เสียบปลั๊ก แมะเอาให้ แล้วก็เอา HDMI ไปเสียบครับผม วู้ฮู้เรียบร้อย เปิดเครื่องแล้วเว้ยฮ่าฮ่าโซนี่คอมพิวเตอร์ ไปเล่นแล้วเว้ย Welcome นะผมกด
Finally my PS5 game has arrived.
ปุ่ม PS Button ที่ controller เอ๊ะเราไม่มีจอยนี่นะอ๋อจอยมาส่งแล้วไปรับจอยกันดีกว่าอุ้ย หลายกล่องจังเลยวะ อันนี้หรือเปล่า เอาเข้ามาก่อน ฮึบ อีกกล่องหนึ่งฮึบ ปิดป้ายก่อนเดี๋ยวมีคนเข้าวับ โอเค เราก็ต้องใช้มีดเหมือนเดิมเฮ้ยกรรไกรก็มีด้วยว่ะกรรไกรก็ได้ เปิด เจ้า Open here เอากรรไกรไม่ได้ก็มีดไหมกรรไกรก็ได้ละนี่แน่ ว้าวจอย
Here it is.
กับอะไรเนี่ย
Finally I can play my new PS5.
ที่แท่นชาร์จจอยโอเค แล้วไอ้กล่องที่เหลือคืออะไรกันเนี่ย
Gamepad battery is low. I need to charge it.
ต้องเปิดให้หมด ครับผมงานนี้ ปุ๊บ ไหนหัวเจอแล้ว จ้า จอยหายไปแล้ว ทุกคน จอยผมไหม เมื่อกี้ผมปุ๊บ จอยผมมันกระเด้งไปแล้วทุกคน ผมเดินเตะนิดเดียวเองอ่ะ คือระบบการกระเด้งของเกมนี้มันไม่ใช่เกมดิระบบผมโลกที่ผมอยู่เนี่ย จอยมัน กระเด็นไกลไปนิดนึง
Seems like it's the wrong gamepad.
อันนี้มันอุ๊ยตายแล้วอันนี้มันผิดค่ายนี่นะฟิว
Seems like it's the wrong gamepad.
ไป ผิดตัวไม่ใช่ของเราสีขาวนี่ต้องเป็นตัวนี้ต่างหาก เดี๋ยวเวลาเล่นแล้วเว้ยวางก่อน เกะกะ อันนี้อีกอันนึง สงสัยต้องใช้เจ้าสิ่งอื่นเพิ่มแล้วฮะ แถวนี้มีที่ชาร์จเพิ่มไหมครับ คือแถวนี้มันบังเอิญที่ชาร์จแถวนี้มันเต็มไปหมดแล้วครับ หาก่อนนะปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนได้บ้างนะ ปลั๊กไฟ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 โอ้โหถุงเลกระจุยหมดแล้ว ปลั๊กไฟจะแล้ว เพื่อการละเล่นที่ดีเราจะไม่สนใจว่า อ้าว เอาเด้ แล้วไม่ทราบว่าปลั๊กไฟไปติดอะไรซอกนั้น ออกมาลูก เสียบ แต่บ้านเรียกปลั๊กพ่วง ปึ๊บ เสียบ แท่นวางจอย ผมว่ามันน่าจะค้าง โอเค อึ๊บ
Wow, it charged so fast.
โอเค อู้ชาร์จเร็วมากๆเลยอ่ะ หยิบไปแล้วล่ะโอเค โอเคกดปุ่ม กดไงอ่ะ กดไงวะ กดไงอ่ะ อุ้ยแย่แล้ว อุ้ย อุ้ยบายบายเพจสปีดกูพังไปแล้ว อู้ อู้หู
Damn, I need to connect my PS5 to the internet and download first day patch.
อุ้ย แย่และ ไม่มี อินเทอร์เน็ตนะฮะ อัพ patch ไม่ได้
Seems like my Wi-Fi.
Wi-Fi น่าจะเจ๊งว่าต้องไปชั้น2นี่หว่า เพื่อตรวจสอบว่าเน็ตเป็นอีหยัง เอ๊ะตู้เซฟ เปิดไม่ใช่โทษ นี่มันปลั๊กไฟ
NAC 3.
อู้
I can't wait to play this game.
next tree อู้อยากจะเล่นเกมนี้จังเลยโอเค บอกไว้ก่อน ตัวเกมหายไปแล้ว กล่อง Wi-Fi อยู่ไหนนะ ที่ห้องน้ำผมไม่ใช่ เอ๊ะทำไมบ้านนี้มันซับซ้อนจังฟ้า น่าจะใช่ห้องนี้ห้องนี้ล่ะ ห้องนอนเด็กครับผมอันนี้ ทำไมบ้านกูมันคล้ายๆพัดโมโฟเบียจังเลยนะคิดเองหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ก็ไม่ใช่ ห้องนี้หรือเปล่าครับ มีเน็ตไหมห้องนี้ โอ้ไม่รู้ มีหรือเปล่าไม่รู้แต่มี
NAC 3.
เกม
Oh, I can't wait to play this game.
นี่ก็ next tree อ้าว โอ้โหปลั๊กพ่วง ไหนเนี่ยไหนคือ ปลั๊กไหนคือไอเนี่ยวะ โอ้โหมีแต่ปลั๊กพ่วงซ่อนอยู่ ปลั๊กพ่วง everywhere จริง นี่หรือเปล่า ใช่แกหรือเปล่าไม่ใช่ นี่หรือเปล่าไม่ใช่ นี่ล่ะนี่ยังไม่ใช่ ผมว่านะ Wi-Fi upstairs กล่อง Wi-Fi มันจะเป็นยังไงวะหน้าตาของ Wi-Fi นี่หรือเปล่าห้องนี้แน่ๆเลย
To fix it I need an instrument.
โอ้ ยควันขึ้น
It might be in the garage.
ทำยังไงกับมันได้มั่งเนี่ย ขั้นแรกถอดปลั๊กก่อนไหม เอาไปเอาไป เอาไป อ้าวหาย กล่อง Wi-Fi หายไปแล้วโอ้เจอแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่ทราบว่า ได้ข่าวว่าถอดแล้วนะทำไมเองถึงยังกลับมาได้ที่เดิมล่ะ ไป เองติดอะไรเนี่ยฮะ ไปด้วยกันดิไป ดึมดึมดึม น่าจะทางนี้นะ น่าจะมีที่ซ่อมอยู่ โอ้ย โอ้ god damn นี่หรือเปล่าที่ซ่อมใช่วะหน้าตาที่ซ่อมแปลก
Don't worry, boys. The engineer is engineer.
ๆนี่ไง ล่ะซ่อมวิธีการ
Probably I need to reboot Wi-Fi to fix it.
ซ่อมที่ถูกต้อง ไอ้นี้ reboot Wi-Fi to fix it โอเคต้องไป reboot Wi-Fi นี่แต่วิธีการซ่อมที่ถูกต้องโอ้โห โคตรแข็งแกร่ง โอเคไปที่เดิม reboot Wi-Fi แล้วจะ reboot ยังไงวะอ๋อเจอแล้ว โอ้เข้าไป นี่แน่วาง Wi-Fi ไว้เดี๋ยวนะกล่อง Wi-Fi หน้าตาคุ้นจังเลย นี่มันต้องเป็นยี่ห้อ ไอ้โทษยี่อาน่าจะเป็น เพสปีดโฟ แรงมากๆนะผมโอเค
That should work. Finally I can play my PS5.
ทีนี้ก็ได้เวลาเล่นเกมแล้ว แผ่นเกมหยิบมาเกมอะไรไม่รู้ Sneak 5 เอ๊ะ นี่ไงเครื่อง
Wait, I forgot to put disc into the console.
ว้าว no game disc งั้นเหรอ ต้องใส่เกมเข้าไปใน เครื่องก่อน
Game might be in the kids' room.
นี่ไงใส่เข้าไปแล้ว เอาขนม ด้วย
Loading is really slow.
โอ้โหขนมเหรอ ได้เลย
I wait, game is already ending.
ขนม ขนม
That SSD is so fast.
โอ้โห มีแต่โคจิมะโคจิมะโคจิ มะ
I guess I should start it again.
ทุกคนทุกเกมสร้างจากโคจิมะใช่ไงฮะเกมมันโหลดเร็วมากๆเลย SSD โคตรเร็วเลย เอ้ยเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป เลยเว้ย
Now you should go and buy a real PS5.
Or Xbox Series whatever, I think it's play console.
จบ เกมแล้วนะผมกับเกม
Thank you for playing.
จำลองการมี Play Speed 5
Subscribe to my channel on YouTube if you want more.
พูดเล่นๆ เอาใหม่ จำลองการมี PlayStation 5 นะผมถ้าใครอยากได้เกมนี้นะผมก็ลองไปหาโหลดได้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะมี
Bye.
PlayStation 5 เป็นของตัวเอง <laughs> ส่วนคนไม่มีอย่างเราๆก็ได้เล่นอย่างนี้ไปก่อนนะผมแล้วเจอกันข้างหน้า บ๊ายบาย